สวัสดีครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ใน dungeon Northgard Hunting Ground นะครับ เป็น Dimensional Portal นะครับ ตัวนี้เนาะ เป็นรายวันนะครับ เข้าได้วันละ 1 ชั่วโมงนะครับ เราสามารถเข้ามาฟาร์มตัว Mana EXP นะครับ ได้จากที่นี่นะครับ Mana Awake นะครับ ใน dungeon นี้ก็จะได้แตกต่างกันไปนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเราตี monster ตัวไหนนะครับ ถ้าเป็น monster ที่อยู่ใกล้ประตูทางเข้านี่นะครับ ก็จะได้น้อยหน่อยนะครับ อย่างอันนี้ได้ตัวละ 20 เองนะครับ ยิ่งไปลึกก็จะยิ่งได้เยอะนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูลึกๆเลยนะครับ ด้านหลังนะครับว่า monster จะได้ตัวละเท่าไหร่นะครับ ตัวที่ทุกคนเห็นอยู่ตรงนี้ก็จะเป็น Mighty Sentinel นะครับ ถ้าเกิดว่าเราสังเกตบน map เราจะเห็นไอคอนของมันนะครับ เป็นสีฟ้าๆเดินอยู่ทั่ว map เลยนะครับ ว่ามันจะเดินไปไหนอะไรอย่างนี้เนาะ ก็ตอนนี้ map ผมอาจจะมีไอคอน quest บังนะครับ ทุกคนก็สังเกต map ตอนเข้ามานะครับ เวลามันเดินนะครับ มันจะทิ้ง Mighty Flower ไว้ ถ้าเราเก็บ Mighty Flower นะครับ เราจะได้รับ buff เพิ่มพลังโจมตีต่อ monster ประเภทสัตว์นะครับ 2% แล้วเก็บได้สูงสุดที่ 5 stack นะครับ สูงสุดอยู่ที่ 10% นะครับ เพิ่ม damage ทุกคนก็อย่าลืมมาเก็บนะครับ มันจะอยู่ได้ 30 นาทีนะครับ buff จุดแรกที่ผมแนะนำนะครับ อยากให้มาฟาร์มก็คือเป็นป่าจระเข้นะครับ ตรงนี้ก็จะมี monster ที่เป็นจระเข้นะครับ อยู่กระจุกกันเยอะมากๆนะครับ อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับ มันฟาร์มง่ายนะครับ ตรงนี้เพราะว่ามันอยู่กันเยอะ แล้วก็ EXP ที่ได้นะครับ ต่อตัวจะอยู่ที่ 25 Mana EXP นะครับ ก็ถือว่าเยอะที่สุดใน dungeon นี้แล้วนะครับ ต่อมาจุดฟาร์มที่ 2 ที่แนะนำให้ฟาร์มนะครับ ก็จะเป็นตัว raptor ที่อยู่ตรงริม map เลยนะครับ ต่อมาจากป่าจระเข้นะครับ ตรงนี้ก็ monster จะกระจุกกันนะครับ แล้วก็มี route ฟาร์มที่เห็นได้ชัดนะครับ อีกอย่างก็คือสว่างด้วยมองสบายตาดีฮะ อีกอย่างหนึ่งนะครับ ตรงนี้เป็นเขต PVP นะครับ ผู้เล่นสามารถตีกันได้ เราสามารถเจอฝ่ายตรงข้ามได้นะครับ ถ้าเห็นชื่อแดงๆก็คือหวดกันได้เลยนะครับ ตรงนี้แนะนำนะครับ ใครที่มาคนเดียวอาจจะลำบากหน่อยนะครับ พยายามหาเพื่อนนะครับ มาด้วยกัน มาฟาร์มด้วยกันน่าจะง่ายกว่านะครับ แล้วก็ใครที่เกียร์ไม่ถึงนะครับ แนะนำให้ลงไปฟาร์มในดันที่เลเวลน้อยกว่านี้นะครับ เพราะว่ามันจะได้รับ Mana XP เร็วกว่า ถ้าเทียบกันแล้วอาจจะได้เยอะกว่านะครับ เพราะว่าถ้าเราเคลียร์ monster ไม่ทันเนี่ย มันก็จะช้านะครับ หรือว่าถ้าเกิดว่าได้เพื่อนนะครับ มาด้วยกันมันก็อาจจะช่วยกันเคลียร์ได้เร็วขึ้นนะครับ อย่างผมกับเพื่อนผมก็จะพยายามลากมอนนะครับ แล้วก็เอามาตีทีเดียวนะครับ เพื่อให้มันเร็วขึ้นนั่นเองนะครับ อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับว่า monster ตรงนี้จะได้ตัวละ 25 Mana XP นะครับ แล้วก็ผมได้กดขวดคูณนะครับ Mana XP 200% ไปก็จะได้รับ XP ตกอยู่ที่ตัวละ 75 Mana EXP นะครับ ก็จะเพิ่มมาตัวละ 50 Mana XP เนาะสำหรับ 200% นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ตั้งแต่ update patch ล่าสุดวันที่ 1 กันยายนนะครับ ตัวฟาร์ม auto รายวันนะครับ 8 ชั่วโมงนะครับ ดัน 8 ชั่วโมงนะครับ ได้โดน nerf นะครับ Mana XP ครับ จากเดิมอยู่ประมาณ 10 ใช่ไหม ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ตอนนี้ก็เหลืออยู่แค่ 1 ต่อตัวนะครับ ก็ถือว่า nerf ไปเยอะนะ เยอะ nerf ไป 10 เท่านะครับ ทำให้ตอนนี้การฟาร์มรายวันนะครับ ไม่มีประสิทธิภาพนะครับ ถ้าเกิดว่าอยากจะอัพ Mana XP เนาะ แล้วก็อีกข้อควรระวังนะครับ เวลาเราฟาร์ม mana นะครับใน dungeon auto นะครับ พยายามอย่าใช้ขวด พวกบวก 30 บวก 50% อะไรอย่างนี้นะครับ เพราะว่ามันได้ 1 เท่าเดิมนะครับ Mana XP ก็จะไม่ได้เยอะขึ้น เพราะฉะนั้น ถ้าเกิดว่ากดเป็นขวด 100 หรือ 200 อย่างเงี้ยมันจะเพิ่ม แต่ว่าผมก็ยังไม่อยากแนะนำให้กดอยู่ดี เพราะว่ามันก็ไม่ได้ได้เยอะนะครับ เวลาเราจะกดขวดนะครับ ผมแนะนำว่าให้มาฟาร์มด้วยตัวเองดีกว่า เพราะว่าเทียบกันแล้วมันได้เยอะกว่ามากเลยนะ เวลาฟาร์ม Mana EXP อ่ะ ต่อมาอันนี้คนที่เล่น PVP เป็นประจำก็จะรู้กันอยู่แล้วนะครับ ส่วนคนที่ไม่ได้เล่น PVP เนาะเรามาที่ Hall of Honor นะครับ ตรงนี้จะมีขวดแรกนะครับ Mana XP แล้วก็ขวดคูณเงินสำหรับ Monster Drop นะ แล้วก็นอกจากนี้ยังมีขวดเติมเวลาของ Portal รายสัปดาห์ด้วยนะ เราก็ไปลง PVP นะครับเราจะให้วันละ 200 แต้มเท่านั้น ลง PVP ไว้นะครับ จะแพ้จะชนะอย่างน้อยเราได้แต้มนะครับ เอามาแลกขวด เอามาฟาร์ม Mana XP ก็ยังดีนะ ไม่ต้องกังวลนะครับว่าจะแพ้หรือชนะ อย่างน้อยเราได้แต้มมาแลกขวดก็พอครับ ตรงนี้เนาะ 200 แต้มครับ อีกหนึ่งวิธีนะครับที่ผมคิดออกว่าเราจะฟาร์มหาขวดนะครับ ก็คือไปเล่นกิจกรรมนะครับ War Merchant นะครับ อันนี้ใครที่ไม่เคยเล่นนะครับ ก็คอยสังเกตนะครับข้อความของฝ่ายนะครับ ที่เป็นสีเขียวๆเนาะทุกคนสังเกตได้ทางด้านซ้ายล่างเนาะก็จะเป็นข้อความฝ่ายนะครับ เวลาคนอื่นเขาเรียกนะครับแบบเอ้ยมี War Merchant มาช่วยกันหน่อยอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ไปดูก็ได้ครับ ไปยึดจุดนะครับ เราจะไปยึดจุดมันจะอยู่ตรงเมืองด้านซ้ายนะครับ ตรงกลางตรงเขต PVP ครับ ถ้าเรายึดได้ตามเวลาที่กำหนดนะครับ ก็จะมี War Merchant ออกมาWar Merchant นะครับจะมี 3 ตัวสำหรับ War Merchant ตัวแรกก็จะมีขวด Mana XP ครับ แล้วก็ขวด Hunting XP ครับ ให้เราซื้อได้นะครับ วันละกี่ขวดก็ไม่รู้นะอ่ะเอาเป็นว่าขวดละประมาณแสนแสนต้นๆครับ140,000 150,000ประมาณนี้นะครับ ก็เตรียมเงินไว้ให้พร้อมนะครับ แล้วก็คอยสังเกตข้อความดีๆนะครับ เวลาเพื่อนเรียกเราก็ไปช่วยกันเนาะฝ่ายเรานะครับ เราจะได้ของด้วยกันนะครับทุกคน สุดท้ายก็อยากจะขอสรุปสั้นๆอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าที่ที่เราสามารถฟาร์มหา Mana XP ได้ เท่าที่ตอนนี้ผมนึกออกเนาะก็จะมีที่แรกนะครับ เป็น Dimensional Portal นะครับรายวัน ก็คือตรงที่ผมกำลังฟาร์มอยู่นั่นเอง ที่ที่ 2 ก็คือ Dimensional Portal รายสัปดาห์นะครับ อาจจะเป็น Abandon Underground หรืออะไรแบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมไปฟาร์มกันนะครับ แล้วก็ที่สุดท้ายก็คือฟาร์ม auto นะครับ ตรงนี้จะได้น้อยที่สุดนะครับ แต่ว่าเราไม่ต้องทำอะไรเลยนั่นเองนะใครที่มีเพิ่มเติมนะครับ ก็ช่วยกันคอมเมนต์บอกทางด้านล่างได้นะครับ เพราะว่าเราจะได้ช่วยกัน grinding mana XP ของเราที่โดน reset ไปให้กลับขึ้นมา 70 ดังเดิมนะครับ เพราะว่า Warlord นี้ใช้ Mana XP ในการเล่นค่อนข้างเยอะนะครับ